สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ บวกด้วยเลขมงคลของชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ในเดือนพฤษภาคม พศ 2566 ราศีเมษนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา วันที่นะคะ ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว แล้วก็อธิษฐานให้ดูได้ทางลัคนาเลยนะคะ แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ หมอขอพูดทุกคลิปเลย เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมอะค่ะหมอไม่ได้ไปเจาะจงใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ นะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอนนะคะ อยากให้ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุดไพ่สามารถอ่านสลับกันได้มาฟังกันนะ ใบแรกเลยเมษนะคะคิงถือถ้วย นะคะ ราชาถือถ้วยผู้นี้ มันเหมือนคุณยังรู้สึกว่ายังรักและคิดถึงใครคนหนึ่งมันโยกกันกับ5ถ้วยนะคะ ยังคงเฝ้ารอหรือคิดถึงใครสักคนหนึ่งนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ก็ได้นะ ใจหนึ่งนะคะ เหมือนรอนะคะ ยังกึ่งรอยังมนๆยังคิดถึงอยู่ แต่ถ้าใครไม่มานะคะหมอบอกเลยว่า4เดือนก็แล้ว9เดือนก็แล้วหรือเลย1เดือน1ปีไปแล้วหมออยากแนะนำว่าถ้วยเนี่ยหมายถึง keyword คือการมองไปข้างหน้า move ไปข้างหน้านะคะเพื่อนๆแต่บางคนเริ่มทำใจได้แล้วอะ เริ่มอยู่ได้แล้วด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามาดูกันบ้าง The Tower ความสัมพันธ์ถูกเทกระทันหันหรือเปล่านะคะ แล้วก็ The Tower มันหมายถึงว่าใจพังความรู้สึกพังหรือไม่ก็คือไปจับโป๊ะได้ก็ได้หรือไม่ก็คือ โอ้เคยเห็นไหมคะคือจบกันกระทันหันนะคะโดนเทโดนทิ้งโดยที่เราไม่รู้ว่าเรามันเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะคะตรงนี้ได้ด้วยนะ ก่อนตรงนี้ The Temperance ความรักคุณอาจจะเป็นความรักที่แตกต่างกัน นะคะเช่นบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะบางคนก็แตกต่างกันทางด้านอายุบางคนก็ต่างชาติต่างภาษาอย่างนั้นก็ได้นะคะตรงนี้หรือความรักมันไม่แน่นอนเขาเปลี่ยนไป นะคะจัสติกนะคะตรงนี้ขึ้นมาเนาะ ความสัมพันธ์นี้หมอเชื่อว่ามีอะไรที่จะต้องมีคนที่จะต้องเลือกต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างก็ได้หรือคุณค่อยๆคิดด้วยเหตุด้วยผลนะคะว่าจะเอายังไงความสัมพันธ์หรือคุณอยากได้ความรักที่เท่าเทียม นะคะรักและให้พอๆกันนะคะตรงนี้คุณอยากมีโอกาสใหม่ แต่ถ้าคนโสดนะคะ1ถ้วยขึ้นมานะมีโอกาสมีเกณฑ์จะได้พบรักครั้งใหม่1เหรียญ1ถ้วย แล้วก็2ถ้วยตรงนี้นะคะ เหรียญก็คือทรัพย์สินหรือเงินทองนะคะหรืออะไรที่มันจับต้องได้นะคะถ้วยก็คืออารมณ์ความรู้สึกหมายถึงว่า คนที่เข้ามาน่ะตรงใจกับคุณนะคะตรงสเปคตรงใจแล้วเขาเห็นเราเป็นคนมีคุณค่า นะคะราศีเมษอย่าลืมนะคะเป็นดวงเมืองคุณไม่ใช่ทำอะไรเล่นๆคุณมีเงินนะคะเพื่อนๆสีไม้เท้าเก้าเหรียญคุณมีเงินคุณมีงานคุณมีความมั่นคงมีความกระตือรือร้นนะคะตรงนี้ใครที่เข้ามานะเพื่อนๆเนาะเขาต้องเห็นแล้วว่าเราเป็นคนที่ตั้งใจมุ่งมั่นเป็นคนที่มีคุณค่า คนคนนี้ก็จะเห็นคุณของคุณนะคะ เนี่ยนะคะทั้งชื่นชมแล้วก็เห็นเรานะคะตรงนี้ขึ้นมาด้วยเนาะไม่ใช่คบไปแล้วไม่มีสถานะให้เราไม่ชัดเจนนะคะตรงนี้ขึ้นมาแต่ว่าหมอว่าช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าคนโสดอะเหมือนคุณจะไปโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงานซะส่วนใหญ่คุณรู้สึกว่าอยู่กับตัวเองก็สบายใจดีไม่ได้หมายถึงว่าคุณอยากโสดนะคะแต่หมายถึงว่าถ้าใครที่เข้ามาแล้วมันไม่ชัดเจนมันไม่ได้มั่นคงนะคะคุณก็อยู่คนเดียวไปก่อนคุณอาจจะคิดอย่างนั้นนะคะแต่ถ้าความรักเข้ามาคุณจะไม่รีบร้อนเพราะว่าตรงนี้คุณจะค่อยดูกันไปบางคนมีโอกาสนะคะจะได้พบรักจากคนที่เดินทางบ่อยหรือคนที่อยู่ไกล นะหรือคนที่ทำงานออกแบบเป็นสถาปนิกเป็นนักเดินทางหรือเกี่ยวกับรถนะคะ คนคนนี้นะคะ The Empress อันนี้หมอบอกว่า คนคนนี้เป็นคนที่มั่นคงเป็นคนที่ดูแลเราได้ดีที่สุดเหมือนคุณพ่อเหมือนคุณแม่ดูแลลูกๆเลยนะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะคิงถ้วยเป็นคนที่แตกต่างกับคุณก็ได้นะคะ สองถ้วยคุณก็คงรู้สึกดีกับเขาอะถ้าอย่างนั้นเขาคงไม่เกิดสองถ้วยขึ้นมาหรอก บางท่านนะคะอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะนะคะราศีตุลลัคนาตุล ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกกรกฎลัคนากรกฎ ธนูลัคนาธนูที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง8เหรียญนะคะ เด็กถือไม้เท้า ควีนถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู8ถ้วย3ดาบ2ดาบ ไนท์ถือดาบอันนี้ธาตุลมเป็นกุมเมถุนเนาะ The Empress นะคะ Three of Pentacles 3เหรียญแล้วก็10ถ้วยนะคะ ขออีก1ใบ Queen ถือถ้วยนะคะแล้วก็ไพ่ใต้สำรับเป็น Devil มังกรลัคนามังกร ความรักที่ผ่านมาชาวนะคะราศีเมษ คุณอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับคนมีเจ้าของหรือคุณมีก็ได้นะคะความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ยากเพราะว่ามันเป็นรักสามเศร้ามันจำเป็นจำใจต้องห่างออกมาสำหรับบางท่านนะ แต่ถ้าสำหรับคุณเป็นครอบครัวแล้วเป็นแฟนกันหรือพูดเรื่องอนาคตมาว่า คนที่คุณคบน่ะเขาอาจจะเป็นคนที่ เจ้าชู้อะนะคะมีทางเลือกมีตัวเลือกเยอะนะคะความสัมพันธ์มีคนที่ไม่รู้สึกมันไม่เติมเต็มในการคบกัน ไม่ว่าคุณจะดูแลเขาดีแค่ไหนนะถ้าเขาเติมไม่เต็มก็คือเขานั่นแหละค่ะที่เติมไม่เต็มเองเนาะเพราะเราดูแลทุกสิ่งทุกอย่างมันดีแล้ว ในความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะไปคบกับคนใกล้ตัวเพื่อนของเพื่อนเพื่อนในที่ทำงานหรือคนที่รู้จัก นะคะตรงนี้ด้วยนะ ความใกล้ชิดนะคะตรงนี้คุณอยากจะตัดออกไปนะความสัมพันธ์นี้นะคะสองดาบเขานิ่งเขาเงียบนะคะบางคนนี่เทเราเห็นไหมคะ The Tower เทกระทันหันหรือจบกระทันหันนะคือหรือคุณไปจับได้โป๊แตกนะคะ เขาก็ไม่คือเขาไม่เคลียร์ให้คุณนะคะเพื่อนๆการนิ่งการเงียบนะคะตรงนี้คือเดินออกมาเลยก็มีเนาะในความสัมพันธ์นี้ อาจจะมีนะคะ ตรงนี้คุณยังถือเขาไว้เลย แต่ว่าเขาเป็นคิงถ้วยส่วนคุณเป็นควีนถ้วยอย่างนี้ เหมือนพวกคุณยังนึกถึงกันอยู่เลย ขอดูนะคะ ขอดูความสัมพันธ์นิดนึง บางคนความรักอยู่ไกลกันได้ด้วย หรือบางคนมีเรื่องไม่ค่อยเข้าใจนะคะ เพื่อนๆ ไม่เข้าใจกันนะคะ มีปัญหานะคะ ไม่คุยไม่เคลียร์ เงียบนิ่ง มาดูคนที่คุณจะคบคนที่จะคุยปัจจุบันนี้ หรือคนที่เป็นประเด็น มาส่องดูกันบ้างว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ราศีเมษ นะคะ The Emperor นะคะ ใบแรกเลย คุณเป็น Empress ตรงนี้ The Emperor ตรงนี้เนาะค่ะ สี่ไม้เท้า Knight ถือเหรียญนะคะ Magician สามดาบ Knight ถือถ้วย Knight ถือดาบ King ถือไม้เท้า ห้าเหรียญนะคะ The Tower เก้าไม้เท้า The Sun สี่เหรียญ เอาคนที่มีประเด็นก่อนนะคะ คนที่มีประเด็นนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาก็เป็นคนอีโก้คนหนึ่งแหละนะ Emperor อยู่ฝั่งนี้นะคะ หมอว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณนะ เพราะว่าคุณกับเขาเหมือนจิตที่ยังนึกถึงกัน แต่แค่อยู่คนละฝั่งตรงนี้ นะคะ มันมีเรื่อง The Tower นี่อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดกระทันหัน หรือไม่ก็ไปจับโป๊ได้ หรือเป็นเรื่องเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีคนที่รู้สึกว่าอยากจะตัดปัญหาออกไปนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ ก้าวไม้เท้าทำไมคุณกับเขามันมีความเสียใจ มันมีความเหนื่อย มีคนที่รู้สึกน้อยใจและโดดเดี่ยวในความสัมพันธ์นี้ นะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ บางคนก็ความรักที่พูดจาทิ่มแทงใจกัน หรือมีเรื่องสามเศร้าเข้ามาหรือเปล่าในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ หรือเขาเดินทางบ่อย เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีปัญหาเรื่องคำพูดคำจาได้ด้วยสำหรับบางคน แต่ไนท์ถือถ้วย อันนี้ตัวตนเขาเกี่ยวกับคนอื่นก็ได้หรือเกี่ยวกับคนอื่น มีใครสักคนมาง้อนะคะ หรือเขาอาจจะอยากมาง้อคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ แต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะ คนที่คุณจะคุยช่วงนี้ แม่หมอว่าถ้าคุณเจอความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่ผ่านมา หมอว่าคุณน่าจะอยาก move on แล้ว จำเป็นจำใจจะต้อง move ออกมา เพราะว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรเรานะคะ อาจจะ Temporary อาจจะพยายามแล้วล่ะ นะคะ ใบนี้คุณอาจจะพยายามละที่จะไปให้ถึงฝั่ง อยากจะไปนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์กับเขา แต่เขาไม่ยอมพัฒนาอะไรกับเรา หมอว่าคุณน่าจะ move มาแล้วนะคะ คนโสดนะคนที่คุณจะเจอ The Sun เขาเป็นคนหน้าตาดี โปรไฟล์ดีทีเดียวละค่ะ เป็นคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ เป็นคนที่มองโลก คือเอาง่ายๆไม่ได้แปลว่าเราวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ไม่เกี่ยวนะคะ เหมือนเขามีพลังบวกนะคะ มาให้คุณนะคะ คุณเจอเขาแล้วคุณจะรู้สึก หน้าตาแบบ สดใสเพื่อนๆนะคะ ยิ้มได้เขาจะทำให้คุณเป็นแบบนั้นแหละค่ะ Knight ถือถ้วยอาจจะเข้ามาทางสายเพื่อนกัลยาณมิตร หรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้ด้วยนะคะ เป็นคนทางไกลได้ด้วย เป็นคนเก่งนะคะ King ถือไม้เท้าทำงานเก่งมากๆคนนี้ นะคะ เขาเป็นคนที่พูดเก่งนะคะ The Magician นี่เป็นดาวพุธแห่งการสื่อสารเนาะคุยเก่ง อาจจะเป็นคนขี้เหงาหน่อยๆขี้น้อยใจนะเพื่อนๆเป็นคนจริงจังและชัดเจนนะ อาจจะเป็นคนที่เคยจบอะไรจากใครมาก็ได้นะคะ Emperor อาจจะเป็นต่างชาติได้ด้วย หรือคนที่มีสีมีตำแหน่ง นะคะ เป็นคนที่เดินทางบ่อยนะ Knight ถือเหรียญหรือเป็นคนพ่อม่ายแม่ม่ายผ่านการแต่งงานหรือ ผ่านการจบกับใครมาได้ด้วยนะคะทำให้ความสัมพันธ์ถามว่าเขารีบไหมหมอต้องตอบว่าไม่รีบนะเพราะ9เหรียญอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณรีบเขาไม่รีบนะคะ หรือไม่เราทั้งคู่ก็คือต่างคนต่างดูกันไปนั่นแหละ มาดูกันบ้างคนที่คุณคบคนที่คุณคุย หรือคนที่มีประเด็นเขาคิดและรู้สึกไงกับชาวราศีเมษบ้าง ใบแรกละค่ะ6ไม้เท้านะ Six of Wands 4ไม้เท้า นะคะเด็กถือถ้วย4ถ้วย4ดาบ2ดาบ ลักษณะเขาเหมือนเขาเครียดเขาคิดเยอะเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆตรงนี้ นอนไม่หลับ หัววาน ใจลึกๆเขาก็อยากคุยกับคุณนะอันนี้อ่านตามไพ่นะคะ ใจลึกๆเขาอาจจะสมมุติว่าคุณทักเข้าไปเขารู้นะคะ ใจลึกๆเขาก็อยากคุยกับคุณเขาเครียดนะคะหรือไม่ก็คือเขาอยากติดต่ออยากสื่อสารคุณก็ได้ไพ่สลับกันหรือถ้าคุณทักไปแปลว่าเขาเห็นแล้วนะแต่แค่อาจจะยังไม่ตอบหรืออะไรก็ตามแต่หมอว่าเนี่ยเขาอยากคุยด้วยมันเหมือนสองไม้เท้าคือการรอ รออะไรล่ะถ้าถามหมอก็คือรอสมมุติว่ารอคุยรอเคลียร์รอจังหวะรอโอกาสก็คือรอแล้วที่สุดคือรออะไรไหมคะรอดูใจตัวเองถ้าเขายังคิดถึงคุณเขาอาจจะติดต่อไปแต่ถ้า รอดูสถานการณ์ว่าเอ๊ะถ้าใจเรา ไม่ได้คิดแล้วนานๆไปเริ่มจะไปโฟกัสสิ่งอื่นอย่างอื่นแล้วอันนี้มันก็มินเมนะต่อการที่ว่าต่างคนต่างไปก็ได้นะคะตรงนี้เดี๋ยวขอดูเพิ่มนะเขาคิดยังไงคุณอีก พวกคุณถูกปิดกั้นมีกำแพงต่อกันหรือเปล่านะคะบล็อกกันไปไหม เคยทำให้กันและกันเจ็บปวดและเสียใจไหมคนคนนี้นะคะเขายังคงใจลึกๆก็ยังคงเฝ้าหวงแหนคุณอยู่ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ หรือถ้าเขาวนเวียนกับคุณแล้วยังไม่ชัดเจนแปลว่าเขากักนะเพื่อนๆกักความสัมพันธ์คุณก็คือคนที่เขารู้สึกดีแหละแต่อยากจะมองหาสิ่งอื่นด้วยแต่ไม่มีใครอยากได้แบบนั้นหรอกหมออ่านความในใจให้ฟังเฉยๆนะ หนึ่งดาบนะอยากจะเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหามีคนที่รู้สึกโดดเดี่ยวและน้อยใจในความสัมพันธ์ได้ด้วย นะคะ ตรงนี้ถ้าคนมีปัญหานะแต่ถ้าคนโสดนะคะคนโสดนะคะหมอบอกเลยว่าหนึ่งดาบเขาก็อยากเนี่ยเขาอยากคุยกับคุณเป็นเรื่องเป็นราวนะแต่คนนี้ค่อนข้างคิดเยอะค่อนข้างเก็บตัวเก็บใจเพราะว่าอาจจะเคยเจ็บและเสียใจหรือเป็นคุณก็ได้นะที่เขาคิดว่าคุยด้วยแล้วยากคุณไม่ค่อยเปิดใจหรืออาจจะยังไม่ใช่สถานการณ์นี้นะคะ ยังไม่ใช่เวลานี้ก็คืออยากคุยเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรรู้สึกดีนะคะเนี่ยสองถ้วยก็คือรู้สึกดีแต่ความสัมพันธ์มันพัฒนาอาจจะช้านิดนึงเพราะว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ยังหวงความโสดหรือยังอยากจะดูไปให้มันชัดนึกนิดชัดเจนนิดนึงนะคะไม่ใช่รีบร้อนอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่เขาเนี่ยค่ะสี่ไม้เท้าอยากมั่นคงของคุณนะคบเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์คบเพื่อต่อยอดนะคะ ตรงนี้ ทีนี้หมอมาดู action บ้าง ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง นะคะความรักเดือนพฤษภาไพ่นี้จะมีอิทธิพลตั้งแต่นะคะหมอมินลงคลิปเลยนะ ใบแรกเห็นไหมราศีเมษ9เหรียญ ราศีเมษถ้าเป็นคนโสดหรือคุณเจ็บกับใครมาก่อนหมอว่า คุณอยากจะพักเบรกพักใจซะมากกว่าไม่ได้แปลว่าเราอยากจะโสดตลอดไปตลอดปีตลอดชาติไม่ใช่อย่างนั้นนะคะหมอไม่ได้พูดแบบนั้นนะคะแล้วก็ไพ่คงไม่ตรงกับทุกคนหมอพูดตามที่ไพ่ออกมาของหมอเท่านั้น นะคะคือ9เหรียญนี้มันหมายถึงว่าเราโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอะไรที่สุดก่อน นะคะถ้าเจ็บมาก็อยากจะพักเบรกถ้าใครเข้ามาคุยคุณก็คุยนะแต่ไม่ได้แปลว่ารีบร้อนนะคะแต่คุณมีคนในใจละถูกชะตากันแล้วล่ะนะคะจะเข้ามานี่แหละแต่ความสัมพันธ์มันจะดูๆกันไปแต่สม่ำเสมอนะคะ8เหรียญเห็นไหม โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานก็จริงแต่นะคะความรักคุณจะ คุยกันทุกวันนั่นแหละค่ะ8เหรียญคือสม่ำเสมอแต่ว่ามันยังไม่ได้มีสถานะที่ต้องรีบร้อนอ่ะ ขอดูเพิ่มเติมอีกนะโอ้ราศีเมษรวยมากเลย <laughs> มีโชคด้วยมีฐานลูกค้าใหม่ๆนะคะเริ่มคุณจะมีทางสมมุตินะคะถ้าท่านใดบอกว่าไม่มีเงินลงทุนนะคะคืออย่างนี้นะคะ อาจจะมีโอกาสที่ใครหยิบยื่นให้ไปทำงานตรงนั้นตรงนี้แล้วเราก็ได้โอกาสใหม่ๆหรือมีฐานลูกค้าถ้าท่านใดขายของที่ผ่านมาถ้ามันซบเซาแปลว่ามันจะบูมขึ้นนะ8เหรียญน่ะมีเงินเข้ามาหลายทาง แต่ถ้าคุณทำอย่างเดียวคุณก็ต้องไปหางานเสริมมองหาโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองแล้วล่ะเพราะไพ่มันขึ้นมาเด่นขนาดนี้เนาะ นะคะ ควีนถือเหรียญคุณเริ่มอยู่กับตัวเองได้นะคะอยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขมีความสบายใจคุณอยากได้ความรักที่มาเติมเต็มเข้าใจกันมองอนาคตไปด้วยกันจริงๆถ้าไม่ใช่ก็คือปล่อยไว้ก่อนคุณว่าอย่างนั้นนะคะอยู่กับตัวเองไปก่อนสบายใจแต่ว่ามีนะคะ2ถ้วยขึ้นมา2รอบละ นี่ไงโอ้โหนะคะ นะ6ไม้เท้าการเดินหน้ากับคนที่คุณรักคนที่ชอบ นะคะไพ่จักรวาลไพ่ The World นะคะ คุณอาจจะเจอความรักที่เขาเป็นผู้แบบผู้ใหญ่นะคะเข้าใจในตัวเราไม่ต้องอธิบายกันเยอะนะคะ นะในควีนถือถ้วยนะ ควีนถือถ้วยนะคะ Six of Cups ไม่รู้ใครสักคนจะกลับมาง้อคุณนะใครที่เคยมีปัญหาหรือห่างเหินกันไปอาจจะได้วนกลับมาคุยกันนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ มาอ่านตามไพ่นะนะคะ2เหรียญนะคะ ควีนถือดาบ นะคะ แต่คุณรู้คำตอบของตัวเองแล้วล่ะว่าคุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจนถ้าไม่ชัดเจนคุณพยายามที่จะตัดออกไปแต่ว่ามีคนวนกลับมานะคะเพื่อนๆวนกลับมาแต่ตัวเราเป็นคนตัดสินใจว่าจะเอายังไงแต่วนกลับมาในวันเวลาที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขนะเราอยู่ได้แต่ถ้ามีความรักแล้วมันไม่ได้ชัดเจนมันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรเราเลย หมอว่าคุณจะเลือกการอยู่กับตัวเองแต่ถ้าคนโสดนะคะจะได้พบเจอใครสักคนที่รู้สึกว่าถูกชะตาต้องใจเป็นควีนถ้วยกับคิงถ้วยขึ้นมาคู่กัน นะคะ ความรักของคุณนะคะ คนคนนี้พร้อมที่จะเข้ามาแล้วเติมเต็มกันและกันพร้อมที่จะเข้าใจในรูปแบบของเราเป็นนะคะสองถ้วยนี่เห็นไหมเดินหน้าด้วยกันนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่พัฒนาได้ในความสัมพันธ์นะ นะคะ10ถ้วยกระโดดออกมาคุณอยากได้ความรักความอบอุ่นความรักที่ปลอดภัยและมั่นคงค่ะ ช่วยมา support กันและการโสดมีเกณฑ์ได้พบรักคนที่เข้าใจ นะคะถ้าท่านใดมีปัญหามีโอกาสวนกลับมานะคะแต่ว่าทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณว่า กลับมาแล้วมันต้องชัดเจนคุณอยากได้อะไรเห็นไหมคะหนึ่งคือถือดาบนี่คือความชัดเจนเพราะคุณเหนื่อยกับความรักที่ไม่โอเคมาเยอะแล้วนะคะไม่ใช่วนๆไปๆกลับๆแล้วไม่มีอะไรให้เรา ขอไพ่เลขมงคลของคุณบ้างทีนี้นะคะ อันนี้เป็นแค่แนวทางเหมือนกันนะคะเลขมงคล The Devil นะคะ Queen ดาบเนาะ สี่ดาบมีแต่ดาบออกมาเลย มีเลข2กระโดดออกมาใบเดียวนะคะโอเค โอ้นะคะ ไพ่หงายสำหรับ26 29นะเพื่อนๆนะคะคุณชอบนะหรือเด่น9เด่น2เด่น6เด่น2นะ ขอไพ่สรุปเลยแนะนำนะคะไพ่จะสรุปเลยแนะนำยังไงบ้าง ราศีเมษลัคนาเมษ เนี่ยเห็นไหมคะ1ถ้วยคุณต้องการความรัก นะคะครั้งใหม่ก็ได้หรือ ความรักที่ดีนะคะเพื่อนๆ8ไม้เท้า คุณพอแล้วกับความสัมพันธ์ที่มันเหน็ดเหนื่อยนะคะ Hierophant อยากได้ความรักที่สม่ำเสมออยากได้ความรักที่ศีลเสมอเรา ดวงคุณมีเสน่ห์นะคะ The Lover นะคะ King ถือถ้วย ความรักความสัมพันธ์นะคะหมอบอกเลยว่าคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักพบเจอ soulmate พบเจอคนที่เข้าใจ นะคะคนที่เติบโตไปด้วยกันเป็นผู้ใหญ่เกินตัวนะถ้าเขาอายุน้อยกว่าคุณก็ไม่เป็นไรแต่ความคิดเขาจะเป็นผู้ใหญ่ นะคะตรงนี้ขึ้นมาแต่บางท่านมีคนวนบางคนวนกลับมาแต่ว่า วนกลับมาถ้าไม่ชัดเจนอะคุณไม่เอาเพราะว่าคุณคือเอาง่ายๆคุณชัดเจนกับความรู้สึกคุณไปแล้วอะว่าคุณต้องการแบบที่คุณเป็นเนี่ยแหละไม่ต้องการแบบที่มันเหน็ดเหนื่อยให้ไปเท่าไหร่เขาก็ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าเห็นความดีของเราไม่เคยชัดเจนกับเราเลยนะคะหรือไปแล้วไม่ได้ดีก็วนกลับมาอันนี้นะคะคุณ ถ้าหลายครั้งหมอว่าคุณเหนื่อยนะคะตรงนี้ โสดมีเกณฑ์ได้พบรักนะคะเพื่อนดวงมีเสน่ห์มากได้พบคนที่เข้าใจนะคะตรงนี้แต่ว่าคุณไม่ได้รีบร้อนหรอก ขอบคุณมากมายนะคะราศีเมษลัคนาเมษอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะสวัสดีค่ะ